คำเตือนตัวเลขที่นำเสนอเป็นเพียงการคาดเดา ขอให้ท่านจงใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องสนับสนุนซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคน สวัสดีวันจันทร์ที่ 11 มิถุนายน 2564 ครับวันนี้ทางช่องรวมเลขเด็ดอาจารย์ดังก็จะมานำเสนอตัวเลขของดาวพระศุกร์ครับ เลขดาวพระศุกร์งวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 2564 เลขดาวพระศุกร์ให้ 5 กับ 9 งวดที่ผ่านมาเลขดาวพระศุกร์ก็ให้ถูกให้เลข 4 กับเลข 1 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขท้ายรางวัลที่ 1 ออก 861 และเลขท้าย 2 ตัวออก 17 ให้ถูกทั้งบนและล่างครับ ครับมาต่อกันด้วยแอดในงวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 2564 แอดในให้เลข 5 กับเลข 0 ผลงานงวดที่ผ่านมาให้เลข 4 กับเลข 8 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขท้ายรางวัลที่ 1 ออก 861 ถูกเลข 8 ถูกหลักร้อย ท้ายรางวัลที่ 1 งวดที่ผ่านมา ครับมาต่อกันด้วยย่าโมออกศึกงวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 2564 ย่าโมออกศึกให้เลข 3 8 5 2 งวดที่ผ่านมาย่าโมออกศึกก็ให้ถูกให้เลข 7 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวออก 17 ออกหลักหน่วยของเลขท้าย 2 ตัวงวดที่ผ่านมา ครับมาตรงนี้ก็เป็นสรุปท้ายคลิปของทางช่องรวมเลขเด็ดอาจารย์ดังงวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 2564 คู่เงิน 43 49 21 23 25 ชุดทอง 249 425 ตัวเลขที่ทางช่องรวมเลขเด็ดอาจารย์ดังนำเสนอก็เป็นเพียงการคาดเดา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อน ถ้าท่านชอบก็ได้โปรดกดติดตาม เพื่อให้กำลังใจทางช่องทำคลิปใหม่ๆต่อไป ขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมคลิป ขอบคุณครับ